กลับมาราชการ ลูกนางเจ้าว่า
เป็นยังไงไปบ้านรถชน
โอ้โหดังถึงนี่เลย รถยอมชน เมื่อกี้รถชนเดี๋ยวโทรหาเดี๋ยวไลน์ก่อนย้อนนอนเถอะ
กำลังเล่า สตอรี่ความเป็นมา
เนี่ยค่ะทำป้ายมา
ในการ
จะได้ถวาย
จัด
อ๋อ
แล้วก็จะได้เป็นตัวแทนของแบบทุกคน
โครงการ ให้
อ่า
เฮ้ยมีคนนี้ด้วยคนเกินค่ะ โอ้ยดีใจมีชุดใส่นี่พี่ตามีชุดใส่แล้วล่ะ
เอาเข้ามาเรียกโยกเข้ามาทางนี้
นี่คือพระอาจารย์ต้นค่ะ
อ๋อ
ท่านก็จะเป็น พระผู้นำพระทุกรูปไปเป็นลูกศิษย์อาจารย์สมทบ
อ๋อ
แล้วก็ท่านอยู่อินเดีย12 ปี ก็คือท่านเริ่มต้นจากแบบ ไปธรรมยาตราแล้วก็เกิดศรัทธาเขาก็แบบตั้งใจมากในการบวช
อืม อืมอืม
ท่านก็เลยรู้สึกว่าถ้ามีพระสักหนึ่งรูปที่ไปธรรมยาตราแล้วเกิดแบบกุศลขึ้นอ่ะเหมือนท่านแล้วแบบไม่ทิ้งพระศาสนาเงี้ยท่านก็พอใจแล้ว
อืม
ท่านก็เลยแบบตั้งใจทำทุกปี
เอาเข้ามาเข้ามาเข้ามา
ปีที่แล้ว
ตรงกลางกลางหน่อยก็ได้
ก็ทำที่ส่งคลิปให้ดูอ่ะแล้วก็จะมีคุณ
อืม
กลางหน่อยก็ได้
กากันเดี๋ยววันที่18มีคุณกากันมีคุณกิ๊กพระอาจารย์สมทบตอนนี้พระอาจารย์สมทบอยู่อินเดียละ
ใช่ใช่
เมื่อกี้ก็โทรหาอาจารย์ยัง
โทรหาอาจารย์แต่ไม่ได้รับแล้วก็ไลน์ไปอีกทีหนึ่งท่านก็ยังไม่ได้ตอบ
อ๋อ ท่านตอนนี้ท่านก็อยู่ที่อินเดีย
ท่านแจ้งอาจารย์ว่าท่านจะ เดินทางวันรุ่งขึ้นท่านแจ้งอาจารย์แล้วก็ตอนเช้ามาท่านโทรหาอาจารย์แต่อาจารย์ไม่ได้รับโทรศัพท์เพราะว่ายุ่งอยู่ไง
ไปวันที่ 17
อืม
ท่านก็ไป ตอนนี้อยู่เดลีแล้วท่านจะไปสันจีแล้วถ้าไปสังกะสะท่านยังไม่เคยไป
อืม
ครั้งแรกสังกะสะเป็นที่ลงจากดาวดึงส์
กำลังเล่าให้พา
อืม
ค่ะ
ฟัง
ค่ะ
เรื่องการจัดงานตั้งแต่เริ่มต้นมาเล่าให้ฟังซ้ำเนาะ
ค่ะ
จริงๆแล้วโครงการของเราเนี่ยปีนี้เป็นปีที่2ในประเทศอินเดีย
ค่ะ
เริ่มต้นเนี่ย จริงๆแล้วเราได้เคยพาพระไปที่ประเทศศรีลังกา ตอนในสมัยตั้งแต่ปีพ.ศ. 60แต่ปี559เนี่ยอาตมาได้พาพระ เดินธุดงค์ที่หิมาลัย แต่หิมาลัยเป็นโครงการของพระอาจารย์ศรีมุนี ตอนนั้นอาตมาเป็นพระเด็กๆก็ช่วยท่านทำงาน แล้วก็ได้ไปที่ประเทศศรีลังกา
มาถ่ายลง
ต่อมาก็เลยได้ ไปเจอ
เลขา
กับโยมกากันมาลี
ใช่
เขาบวชนะ คราวนี้ ด้วยเขาได้มาทำโครงการ ได้ยินในปีที่แล้วที่มีถวายพระพุทธรูป84,000 องค์
ที่คุณกากันเขาเอาไปที่อินเดียเอาพระพุทธรูปไปให้คนนี้คน
ครับ
เริ่มต้นจริงๆเนี่ยคือตอนแรกเขาไม่
สัตว์พุทธเลย
ได้มีใครรู้จักในเมืองไทย แต่ตอนนี้พอเขามาแล้วเขาก็เลย
จะบวช
จะหาพระพุทธรูปแบบเขามาไหว้พระเขาก็เจอพระพุทธรูปเก่า
อืม
ตามหิ้งพระ เขาก็เลยบอกว่าที่อินเดียขาดแคลนมาก
อืม
เพราะว่ามันเป็นของคือศิลปะแบบเนี้ยการทำพระพุทธรูปเขาไม่มีฝีมือ เพราะว่าเขาไปปั้นเทวรูปปั้นอะไรไปหมดแล้ว
เขาไม่เคยปั้นพุทธรูปไงคนฮินดู
ก็เลยเขาก็เลยอยากเอาไปให้ชาวมุมไบชาวบ้านแถวนั้นเขาก็เลยบอกว่ารับบริจาคได้ไหม
กับคนอินเดีย
ขอรับบริจาคได้ไหมแต่คราวนี้เราก็เลยคุยกันว่าเดี๋ยวเราจะหารับบริจาคพระพุทธรูปที่วัดที่ไม่ใช้แล้ว
ค่ะ
เราเริ่มต้นคุยกันจริงๆนะ
อาจารย์เดี๋ยวเราต้องทำอะไรบ้างเผื่ออาจารย์เบียร์ต้องรีบไหม
รีบไหมรีบไหม
ใช่ครับพรุ่งนี้มีงานเช้าครับต้อง
ใช่ใช่ ใช่
ไม่มีงานเช้า
ออกจากบ้านเช้ามืด
ใช่
ไม่เป็นไร
เราจะได้แบบให้ท่านได้ถวาย
ถ้างั้นก็ ถวายก่อนเราค่อยคุยกัน
ครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวจะได้ให้ป้ายด้วยจะได้
นะ ก็ พอดีกำลังคุยขอ5
อาจารย์ไลฟ์อยู่ใช่ไหมจะให้แฟนๆ
ไลฟ์อยู่
นาที
เขาได้รู้
ใช่
จะได้คุยให้พระฟังเพราะว่าเรื่องนี้อาตมาไม่ได้แจ้งพระเลย
ค่ะ อืม
ตอนที่เดินธุดงค์กันอยู่เนาะ
พระไม่รู้
ไม่รู้ว่า
ว่าพระอาจารย์เบียร์ช่วยมาเป็นเจ้าภาพไงวันนี้พระจะเฉลยให้พระรู้
อ๋อ อ๋อ
แหม
อ๋อสาธุ
เชิญ
พระเดินอย่างเดียวเลย
ครับ สาธุครับ
พระเดินอย่างเดียวไม่มีสิทธิ์รู้อะไรเลย
พระเดินอย่างเดียว 30วัน ขาแตกหมดเลยมาจากทั่วประเทศเลยนะ
อ๋อ
บางคนจีวรขาดหมดแล้วด้วย
ก็คือเล่าถึงว่าตอนแรกโครงการทาง
อืม
ไฮเดรบัดที่เราได้รับนิมนต์ไปปีหนึ่ง ให้ไปเดินธุดงค์เพื่อเผยแพร่พระพุทธศาสนาที่นู่นที่เมืองไฮเดรบัดทางภาคใต้ของอินเดีย แต่พอดีโครงการยุบ อาตมาก็เห็นว่าพระมารวมกันแล้ว เห็นพระมารวมกันก็เลยบอกว่าเอายังไงก็ต้องไป แต่ด้วย
สี่รูปก็จะไป ตอนแรกอะ
ได้5 รูป 10รูป
ได้กี่รูปก็จะไปถ้าได้แบบทุนเลย
ก็จะไปอยู่ที่ว่า งบ เนี่ยที่จะเอาพระไปมีเท่าไหร่
ก็ไปบอกกันเอง
เอาไปมา มีปัจจัยที่ทางมูลนิธิเนี่ยอยู่ประมาณ800,000 800,000กับพระอินเดียลองคิดดูจะไปได้กี่ รูป
ไม่พอหรอก
อะไรอย่างเงี้ย พอดีก็ได้
ต้องใช้เยอะ
เจอ กับ
ค่าตั๋วก็หมดไปล้านหนึ่งแล้ว
โยมตา ก็เลยได้
ได้บอกอาจารย์
เจอกับ
อืม
อาจารย์เบียร์
สำคัญเนาะได้มีโอกาส
สาธุสาธุ
เบียร์ก็เลยได้
อนุโมทนาครับ
ช่วย อะไร ช่วยเติมไฟ ให้มา
ครับสาธุครับ
เพราะตอนแรกก็มามึนๆหัวอยู่เลยว่า
มีหลายรูปอยากไปแล้ว พาสปอร์ตไม่ผ่านอะไร
จะทำยังไงจะเอาพระไปพระก็ยังรู้อยู่ว่าเอ๊ะอาจารย์ต้นเนี่ยจะเลือกยังไง ครึ่งโครงการแล้วนะ
ครับ
ครึ่งโครงการแล้ว
ตอนแรกจะไม่ให้ไปทั้งหมดให้ไป 40
พอดี ก็โยมตาก็แจ้งเข้ามาว่าอาจารย์เบียร์ได้ถามมาใช่ไหมว่า พระในโครงการมีเท่าไหร่
ใช่
มันมี
74รูป
70 กว่า เอาแล้วจะเอาไปเท่าไหร่ ว่าจะเอาไป40
ใช่
เมียถามโยมตาใช่ไหมว่าทำไม
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ก็เลย บอกว่าโยมตาเขาเป็นคนตรง มีทางแค่นี้
<laughs> ใช่มีตังค์แค่นี้ ก็มีแค่นี้จริงๆอาจารย์
ก็เลย
ไปอินเดียลำบากนะ
ทำไมอาจารย์เบียร์ก็เลยได้ถามมาว่า อาจารย์ต้นเนี่ยมีการคัดเลือกให้ยังไง
อ๋อ
ทำไมถึงถ้าจะเอาเพิ่มไปอีกเนี่ย จะได้ไหม
ท่านอยากไป
ผมก็เลยตอบรับทันทีว่า ได้ ก็เลย อาจารย์ก็ได้ช่วยต่อยอดให้พระ
ได้ไป
พุทธเจ้าได้ไปอินเดีย
ครับสาธุครับอนุโมทนา
เนาะแต่วันนี้พอดีปัจจัยที่โยมได้ถวายมาอาตมาก็ได้เป็นบริจาคเป็น
จีวร
บริขารให้พระ
แล้วก็ถุงนอนที่นั่นหนาวมากพระอาจารย์ผมบอกหนาวมาก
นั่นแหละ
อืม
ก็เลยคราวนี้ก็เลยจะให้มาร่วมถวาย กันเนาะขอ
ได้
ค่ะ
อนุโมทนาบุญ
ถ่ายชุดอะไรพวกนี้ไว้หรือยัง
เชิญเลยค่ะ
ยังเลย
ถ่ายด้วย
ถ่ายเป็น
ถ่ายเนี่ยถ่ายชุดเนี่ย
ถ่ายเลยถ่ายชุดเนี่ย
ถ่ายชุดเนี่ยถ่าย
อ๋อโอเค
ไลฟ์สดก็ต้องถ่ายด้วยใช่ไหมเดินไปถ่ายใกล้ๆได้ไหม
ดูหรือยังอ่ะแผ่นหรือยัง
เดี๋ยวมีป้าย อันนี้อ๋อ อันนี้มี สามเจ้าภาพมีทางโรงพยาบาลแผ่นพระ
พรุ่งนี้พาฉีดวัคซีนเด็กพาให้วัคซีนฟรีค่ะ
แล้วก็มีคุณนธิดาที่ผมเล่าไปถึงเรื่องของ รถไทยกับ แป้งบางหมูอันนี้โยมบอย พงวันนี้ แล้วก็ส่วนบริการก็เป็นของอาจารย์อาจารย์ก็กล่าวคำถวายดีไหมเนาะ
ได้ดีค่ะ
กล่าวคำถวาย
ค่ะ
ถวายจีวรได้นะ
ครับถวายยังไงนะครับ
กล่าวคำถวายอิมินา
กล่าวคำถวายจีวร
มายังพันเตใช่ไหมคะ
ลืม
ติจีวรานิ
ฮะ
ติจีวรานิ
คืออันไหนคะ
ไปหมดแล้ว
จิตจีวร
อ้าวโชว์
เป็นคำถวายอะไรนะคำถวายสังฆทาน
ไม่ได้ท่องนาน
Google ใช้งานได้
ใช้คำถวายอะไรอาจารย์ถวายจีวรเนาะโอเคเดี๋ยว
จีวร
อิมานิมะยังพันเตนะ
หนูหาให้
ติจีวรานิ
ติจีวรานิสัปปริวารานิ
อันนี้เดี๋ยวหนูหาให้อ่ะ
ขอโอกาสครับ
มีอะไรจะพูดกับพระไหม
ไม่มีเลยครับ
พูดหน่อย
พูดกับพระท่านหน่อยก็ได้
พูดหน่อย
ขอโอกาสครับนมัสการครับก็
มาจากทั่วประเทศเลย
จริงๆก็ไม่ได้มีอะไรครับก็อย่างที่พระอาจารย์ท่านเมตตาเล่าให้ฟังก็คุณตาไปบอกบุญ ผมก็ยังงงๆตอนแรกว่าส่งตัวเลขไปบอกว่าเดินทาง40แต่มีทั้งหมด70ก็เลยถามเข้าไปว่าอ้าวแล้วทำไมไม่ไปทั้งหมดอย่างนี้ก็ เลยถามคุณตายังไม่ได้ทันพูดผมก็ถามก่อนว่าไม่มีเงินเหรอคุณตาก็บอกว่าใช่ค่ะอาจารย์ไม่มีอะไรเงี้ยก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวรับเป็นเจ้าภาพก็เดี๋ยวจะไปบอกบุญให้กับ ลูกศิษย์ลูกหาเขาช่วยกันปรากฏว่าก็ช่วยกันนำพาจนได้จำนวนเงินปัจจัยมาตามที่ตั้งโครงการไว้ก็คือ2 ล้าน
ค่ะ
ก็เลยเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่มีวันนี้มาก็เห็นพระอาจารย์สมทบท่าน มีความศรัทธาใน สังเวชนียสถานตามหลักคำสอนพระเจ้าแล้วก็ท่านก็เห็นประโยชน์มาก
ใช่
คำสอนพระเจ้าจะกลับไปรุ่งเรืองอีกครั้งที่ประเทศอินเดีย
ใช่
แล้วก็พระอาจารย์สมทบท่านพูดว่าคนในประเทศอินเดียเนี่ยเหมือนตื่นตัว ในหลักคำสอนเห็นพระไปเดินกันแล้วก็วิ่งตาม
ใช่
เดินตามกันจำนวนมาก ก็เลยรู้สึกว่าเรากำลังทำหน้าที่ในการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนอยู่ก็เลยเห็นว่าพระเป็นหน้าที่ตรงต่อการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนแม้แต่เพียงการเดินในสมัยพุทธกาลอย่างกรณีของพระอัสสชิเดินจนพระสารีบุตรบรรลุธรรมได้ก็เลยมองเห็นว่าแม้แต่การเดินธรรมยาตราในครั้งนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อพระศาสนาอย่างยิ่งก็เลยรับว่า ขอเป็นส่วนหนึ่งในนามกลุ่มคนตื่นธรรมเพื่อที่จะร่วมถวายอัฐบริขารและก็ตั๋วเครื่องบินต่างๆในการเดินทาง ให้กับพระภิกษุสงฆ์ที่ ร่วมเดินทางในการเดินธรรมยาตราในครั้งนี้ก็ขอกราบอนุโมทนากับพระภิกษุทุกรูปที่เมตตาช่วยกันเป็น เนื้อนาบุญแก่ฆราวาสญาติโยมอย่างพวกเราทุกคนแล้วก็ขออนุโมทนาที่เมตตาในการช่วยกันขวนขวายในการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนเป็นเนื้อนาบุญที่ดีแก่โลกเป็นเนื้อนาบุญที่ดีแก่ฆราวาสญาติโยมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณพระอาจารย์ทุกรูปที่เมตตาเป็นเนื้อนาบุญแก่พวกเราทุกคนขออนุโมทนากับทุกรูปด้วยครับสา ธุ
นำเลยค่ะอาจารย์
เดี๋ยวเรากล่าวคำถวาย อัฐบริขารด้วยกันนะจีวร เดี๋ยวตั้งกราบพระก่อนดีกว่าเนาะ
ค่ะ
นี่เดี๋ยวนะ ให้ โยม ให้ โยม
นั่งเรียงเลยนะ
คนละชุดคนละชุดคนละชุดอาจารย์คนแรกอ่ะ
เนี่ยไป ครับเดี๋ยวผมอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ
โยมตาเข้าไปเลยก็ได้
คุณตาอันดับ 2เลยก็ได้แล้วก็ที่เหลือก็ไล่ไป
จะได้กล่าว
อาจารย์เชิญข้างหน้า
เชิญครับอาจารย์
คนละชุดคนละชุด
จ้า ขอโอกาสครับ
หมีไปอยู่แล้วอาจารย์ ขออยู่ข้างๆพี่หมี
อยู่ผมถวายกับพี่ตายก็ได้
ได้
ซ้อนๆกันก็ได้ไหมให้ทางแม่ชีเขาร่วมถวายด้วยก็ได้
มาเลยค่ะนิมนต์แม่ชีไป9 ลูก
โยมจอย
ออกไปด้วย9คนใช่ไหม
ใช่ พี่จ๋าก็มึนเรื่องวีซ่าทั้งวัน
เราทบมาทางนี้ก็ได้เราให้ทางแม่ชีเขาเข้าไปถวายบ้าง
นิมนต์แม่ชี
เราถัดมาทางนี้2 คนต่อ1รูปก็ได้ขยับมาหน่อยตัดแถวขึ้นมาทางนี้ ให้แม่ชีเขาไปถวายบ้าง
เพราะว่าอันกองหนึ่งอะ2 ชุด
ครับ
มีคุณนกไผ่มาด้วย
เราตัดขึ้นมาทางนี้
ฉันจะต้องเจอ
พอไหมถ้าไม่พอตัดขึ้นมาอีก
กับ พี่หมี เพราะว่าทำบุญด้วยพลาดอีกแล้ว จ้ะ
เอาเนาะตั้งใจเดี๋ยวเรากราบพระพร้อมกันเนาะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ เดี๋ยวตั้งนะโมพร้อมกันเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิมานิมยังพันเต
อิมานิมยังพันเต
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
สะปริวารานิ
สะปริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีคารตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
กับทั้งบริวารเหล่านี้
กับทั้งบริวารเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตรจีวร
กับทั้งบริวารเหล่านี้
กับทั้งบริวารเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดสิ้นกาลและนานเทอญ
ตลอดสิ้นกาลและนานเทอญ
เดี๋ยวเรายกถวาย
ถวายท่านเลย ส่งไปชุดค่ะองค์หน้ากับองค์หลังเนาะ ให้พระอาจารย์รับ จับที่เป็นผู้ชาย เพราะว่ามันเป็นผู้หญิง พระอาจารย์ขอถวาย
ถวายเรียบร้อยแล้วใช่ มัน
เดี๋ยวท่านให้พร
ให้พร อ๋อมีมาอยู่
ว่าใช่นะ
รับพรค่ะรับพร
หมดอะไร
อาจารย์ธวัชชัย ให้พรให้พร
เอาได้ไหม
เอาถวายป้ายยังไม่ได้ถวายป้าย
ป้ายได้เลย
มา
กล้องถ้าจับจากทางนี้จะจับทางนี้ดีกว่าทางนี้จะได้เข้าหน้าพระทางนี้ให้พระอาจารย์เป็นผู้รับหรือว่ายังไงครับ
นี้ดีกว่า อาจารย์ต้นรับค่ะอาจารย์ต้น
อาตมารับเหรอ
ค่ะ
อาจารย์
นี่อยู่นี้อาตมา
อาจารย์เป็น
นั่ง
นั่งนี่
อาจารย์เบียร์หันไปทางต้อง คนห่วงใจนะคะ อาจารย์เบียร์ถวาย ปัจจัยนะคะ
กล้องนี้ก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม
สา ธุ
กล้องอาจารย์ด้วยครับกล้องอาจารย์นะครับ1 2 3ครับ
สา ธุ
ขออนุญาตกล้องนี้ครับกล้องนี้นะครับ ส่วนหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับดีครับ
สาธุค่ะ สาธุกับแฟนคลับแล้วก็
สาธุครับอนุโมทนา
ชาวคนคือตื่นธรรมทุกคนด้วยนะคะอนุโมทนาสาธุค่ะรับบุญด้วยกันนะคะสาธุค่ะ
ใช่ใช่
นี่ให้เป็นของขวัญ
อ๋อครับสาธุครับ
ให้ของขวัญเราหรอกอ่ะ
อันนั้นได้ไหมอันนั้นได้ไหมอันนั้นได้ไหม
ไม่ต้องไม่ค่ะ
อันนั้นไว้ที่หลังอ่ะ
รับพร
นั่งลง รับพรด้วยกัน
รับพร
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ทีฆายุโก ภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง พ ลังสัพพพุทธา นุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะสัพพสังฆา นุภาเวนะพุทธรัตนังธัมมรัตนังสังฆรัตนังเอนังรัตนานังอานุภาเวนะจตุราสีติสหัสธัมมาขันธา นุภาเวนะปิลกาตยานุภาเว นะชินะสาวกานุภาเวนะสัพเพ เต โรคาสัพเพ เต พยาสัพเพ เต อันตรายาสัพเพ เต อุปัทวาสัพเพ เต ทุนนิมิตาสัพเพ เต อวมังคลาวินาสันตุอายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโก ภลวัฏโก วันนวัฏโกสุขวัฏโก โห ตุสัพพทาทุกข ขพยาเว ลาโสกาสัตุจุปัตถวา อเนกา อันตรายาปิวินาสันตุตเตชะสาชยสิทธิธนังลาภังโสทิภายังสุขังพลังสิริอายุตวันโนจะโภ จยสวาสตวาสาจะอายุ ชชีวสิทธิ พลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา นุภาเว นัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุ สัพพเทวตา ธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพ มังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเว นัสทธาโส ถี ภวันตุเม
สาธุ
ขอบคุณพระอาจารย์มาก
จ้าอนุโมทนานะ
หมดแล้วเนาะ
ไม่ไปอินเดียด้วย
ครับ <laughs> ไม่ว่างเลยครับ
อยากให้ไปแต่ไม่ว่าง
มีงานทุกวันเลยครับ
ขอคิวตลอด
นี่เขาจะขอคิว งานวิสาขะเดอะมอลล์โคราช
งานวิสาขะ งานวิสาขบูชาเหรอคะเมื่อไหร่ไม่รู้
ที่เดอะมอลล์วันที่9
อ๋อเนี่ยเดี๋ยวให้เบอร์น้องหมี
ไม่ว่าง
นะน้องหมี
วันที่อะไรนะครับ
วิสาขบูชาวันที่ 9มิถุนาปะ
เดือนไหนครับ
พฤษภา
พฤษภาเนี่ยของ
อ๋อพฤษภาน่าจะว่างอยู่นะ
พี่ติ๋มเขาทำที่เดอะมอลล์
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไป
ที่เดอะมอลล์
ใครนะ
เดอะมอลล์เจ้าของเดอะมอลล์เขาก็เป็นลูกศิษย์อาจารย์
คุณติ๋ม
ใช่ ติ๋มไม้ไทยเลยที่เมดพาร์คเนี่ย
งาน ครับ
คุณติ๋มเราปะใช่
ไม่ใช่ครับอันนี้ของคุณแตน
ของ ของเราคุณอะไรนะ
คุณแตนครับ
คุณแตนอ๋อ รู้จักเดอะมอลล์เหมือนกัน
อ๋อเดอะมอลล์เหมือนกันเหรอเขาเป็นผู้จัดการนี่เป็นเจ้าของ
เหรออ๋อ
ใช่เจ้าของห้างเลยอะ
คนรู้จักคุณเลยนะ
คุณแตน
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 รู้จัก
แต
อยู่สาขา
อยู่เนาะ
่
ไหน
ปรีชาจะเป็นผู้บริหาร ที่เดอะมอลล์เป็นคนจัดงานปรีชาอยู่
อ๋อ
แล้วผมก็อยู่เป็นกรรมการ
อ๋อ อ๋อต้องถามคุณแตนเพราะคุณแตนก็เป็นผู้บริหารเหมือนกัน
ครับผม
ผู้
เออ
อันนั้นผู้บริหารใหญ่
บริหาร พี่แตนน่ะเหรอคะ
ครับ
เอาคุณแตนเป็นผู้บริหารใหญ่
ครับ
เขามีพี่น้องหลายคน
อ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ
เขามีกัน
คุณแตนนี่ลูกศิษย์ตัวยงอาจารย์เลย
5-6 คน อ้าวเหรอสาธุ
ใช่
เนี่ยเขาจะมี
เจ้าขอ
จะวันที่เท่าไหร่นะพี่
จองคิว9 ถึง 19เดี๋ยวจะโทรถามว่าล็อกตรงไหนได้ครับ
อ๋อ
เดี๋ยวนัดเนี่ยล็อกตรงนี้เลย
วันที่อะไรนะครับ
ปี9 ถึง 19ครับ
วันไหนก็ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีครับเดี๋ยวพอดี
งั้นเดี๋ยวแลกไลน์กับหมีแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
จ้ะ
บอกคุณแตนเขาด้วยว่ามีงานเนี่ย
เพราะปีนี้พระอาจารย์พระพยอมท่าน ไม่ไป
ใช่พระพยอมท่านใช่ใช่ใช่ท่านไม่ออกข้างใช่ท่านไม่ออกงานข้างนอกแล้วตั้งแต่กล้วยแขกแล้ว
ท่านบอกร่างกาย ท่านบอกไว้หลายปีแล้วครับ ครับ ใช่ครับท่านสั่งไว้ทุกปีแล้วบอกปีหน้าปีนี้ปีสุดท้ายแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ก็เลยเนี่ยแหละครับ
ไปออกสื่อยังไม่ไปเลยนะต้องไปสัมภาษณ์ที่วัด
ถ่ายรูปกับพระอาจารย์หน่อย
ได้
น่าจะเป็นพฤษภา
ถ่ายยังไงให้เห็นทั้งหมดเนาะ
เดี๋ยวถ่ายพระอาจารย์
อาจจะให้ท่านนั่งเฉียงอย่างนี้เนาะ
ถ้างั้นเรา ต้องนั่งหันหน้าทางนี้
ครับหรือ
หรือยังไง
ให้พระท่านนั่งเฉียงอย่างนี้แล้วก็เราก็นั่งอย่างนี้ถ่ายเขาพุ่งเข้าไปทางนู้น
เอากล้องตั้งแล้วก็จะรู้ว่านั่งตรงไหน
ใช่ครับน่าจะต้องนั่งทางนี้ครับเฉียงเดี๋ยวผมนั่งทางนี้แล้วก็ให้ช่างภาพไปหรือท่านหรือพระอาจารย์นั่งตรงนี้ก็ได้ครับ
อาจารย์นั่งตรงนี้
เรานั่งเฉียงเข้าไปมันจะได้ถ่ายเห็นทั้งหมดนะครับ
เฉียง ใช่
เพราะถ้าถ่ายหน้ากระดานไม่เห็นแน่
ก็เอาป้ายมาตั้งอยู่นะครับ
ได้ครับไม่เห็น
หรือว่าชี้
ได้ก็นั่งตรงนี้ก็ได้ครับอาจารย์
ขอไลน์ไว้ขอเบอร์ไว้
ก็ถูกแล้วครับอาจารย์อาจารย์ก็นั่ง
ใช่ใช่ต้องนั่งเฉียง
ถ่ายไปทางนี้
อาจารย์นั่งข้างๆ
เฉียง
ทั้งสองคนก่อนก็ได้ไม่เป็นไรตามไม่ต้อง อยากให้อาจารย์
เอาป้ายมาวางข้างหน้าหน่อยเนาะ
เอาป้ายมาด้วยเอาป้ายมาด้วย ลูกค้าจะได้ให้ลูกศิษย์เห็นจะได้อนุโมทนา
เห็ นทั้งหมดไหม
เห็นสุดนู่นเลยครับ
อ่ะ
ขยับอีกหน่อยใช่ไหมพี่
ได้ไหม ต้องเฉียงอีกไหม
ข้างล่าง
ครับ หนึ่งสองสามครับ ดูนะครับ หนึ่งสองสามครับ
ต้องไปนะคะ หนึ่งสองสามรูปหนึ่งค่ะ หนึ่งสองสาม
แล้วก็มีครับก็มีครับอาจารย์ก็มีครับหนึ่งสองสามครับหนึ่งสองสามครับ พี่ตื่นได้ครับพี่ตื่นได้ครับ
เรียบร้อยเนาะ
ขอเข้าไปถ่าย
พาคุณตามมา
นั่งข้างหน้าเพราะว่า ไม่ได้ไม่พระไม่ดูไม่หนา
หนึ่งสองสามครับ
เราต้องมีตื่น
โอเค
ขอกล้องหลักครับขอกล้องหลักครับขอกล้องหลักครับ ขอกล้องรองครับขอกล้องรองนิดนึงครับหนึ่งสองสามครับ หนึ่งสองสามครับ
กล้องฟันด้วยนะคะ
ค่ะ
หนึ่งสองสามค่ะ
กล้องหลักนะครับกล้องหลัก
อยากขอบคุณอาจารย์มากๆเลยเพราะว่าอยากจะให้รู้ว่าแต่ละ
ผมขออนุญาตถ่ายรูป
ท่านแบบตั้งใจมากที่จะไป
ขออนุญาตถ่ายท่านผู้
สาธุอนุโมทนาด้วย
แล้วไม่ได้ง่ายที่ท่านจะได้ไป
อาจารย์ครับขออนุญาตถ่ายรูป ครับผม
นิดเดียวครับ
ครับขอบคุณ
สาธุจ้า
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวอาจารย์ต้องไป กราบหลังพระอาจารย์ เดี๋ยวหนูจะแอบขอถ่ายคลิปนาทีหนึ่งกับอาจารย์
ได้
ดูมองไงดูมอง ปลื้ม
ครับ
จริงถามอาจารย์อยู่
ฮะ
อาจารย์วันนี้เป็นยังไงบ้างได้มาทำบุญกับพระที่จะได้ไปเดิน
ดีดีอนุโมทนาก็เรามีโอกาสได้ทำบุญกับหน่อเนื้อพระศาสนาเนาะเป็นสมณะสักยปุตยะเป็นบุตรของสมณะที่เกิดจากโอษฐ์ของพระพุทธเจ้าโดยตรง เป็นเนื้อนาบุญแก่พวกเราทุกคนก็เป็นโอกาสดีที่มีโอกาสเป็นส่วนร่วมในการที่ส่งพระไปเดินธรรมยาตราในครั้งนี้ ก็เห็นคนตื่นธรรมในประเทศอินเดีย มากขึ้นผ่านจากพระภิกษุกลุ่มนี้หมู่นี้คณะนี้อะไรเงี้ยซึ่งเราก็เห็นศรัทธาของ พระท่านเราก็รู้สึกว่าปลาบปลื้มปิติยินดีที่เราก็เป็นส่วนหนึ่งในการเผยแผ่พระธรรมคำสั่งสอนเราก็รู้สึกว่าการที่พระขวนขวายในการฝึกฝนอบรมตัวเองด้วยการไปเดินธรรมยาตรามันเป็นโอกาสดีของการเป็นหนึ่งในการภาวนาทำความเพียรของตัวท่านแล้วก็เห็นศรัทธาในการเผยแผ่พระศาสนา ด้วยการขวนขวายในการเดินทางไปไกลขนาดนั้นแล้วสี่สังเวชนียสถานใช้เวลาตั้งเดือนหนึ่งในการเดินทางแต่ละที่ไปเผยแผ่พระธรรม
45 วัน
45 วันมันค่อนข้างยาวนาน
ข้ามฝั่งด้วยไปเนปาลด้วย
มันเป็นความเพียรอย่างยิ่งเพราะนั้นเราก็ในฐานะ อุบาสกอุบาสิกาพวกเราทุกคนก็อยู่ไม่ได้เนาะพระท่านร้อนขนาดนี้ในธรรมวินัยเราก็ต้องร้อนในธรรมวินัยในการสนับสนุนส่งเสริมท่านให้ท่านขวนขวายทำความเพียรให้ถึงที่สุดแห่งทุกหน้าที่ฆราวาสญาติโยมอย่างเราก็ ทานศีลภาวนานี่ก็เป็นการให้ทานดันให้พระท่าน ไปเกิดประโยชน์ต่อพระศาสนาเนี่ยเป็นการที่สนับสนุนส่งเสริมพระในทางที่ถูกต้องก็ให้พวกเราทุกคนร่วมอนุโมทนาในบุญครั้งนี้ร่วมกัน
สาธ
สาธุอนุโมทุนาจาสาธุ
บุญใหญ่เลยแหละอาจารย์ขอบคุณมาก
สาธุอนุโมทนาจาสาธุ
ขอบคุณมากขอบคุณมากมาก
สาธุ
ไม่มีอาจารย์ก็ไม่สำเร็จขนาดนี้
สาธุ
พระอาจารย์ดีใจนั่นน่ะ
สาธุ
อาจารย์ดีใจ
นะครับ